ไปหาพี่ หนูเจ็บตัวมา เออหนูเจ็บตัว
มดขึ้นที่นั้นหมดเลยเหรอเจ๊น้ำเพื่อ
มันหนูเจ็บตัว
อ๋อ ฟ้องเหรอ
ต้องเที่ยง
มันหนูเจ็บตัว
เจ๊น้ำไปแล้ว
เออ
หนูไปเจ็บตัว
ช่างมัน มันแข็ง พูดที่จริงมดดำตอกตอกเอาไม่ใช่มดอันนั้น
มันลงไปในห้องก็มีอ่ะ
เหรอ
นี่ นี่ แม่จ๋า จ๋า แม่จ๋า จ๋า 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 ดาวนี้
สุดยังสุดยัง สุดยัง
โอเค
สุดหรือยัง
โอเค
สุดหรือยัง
โอเค
แม่ถามว่าสุดหรือยัง
โอเค
ดูดิดำปิ๊ดปีเลยเนี่ยมืออะ ว่าสุดยัง
ไม่คืออุ้ยหนูจะละ หนูจะ
มีต้องเปียก
หนูจะละนี่
ไม่ล้างเอง
อุ้ยทำไมยังไม่ดี อุ้ยเล่าแล้ว โอ้แล้ว อุ้ยทำไมเล่าแล้ววะ
<chuckles>
เล่าแล้ว
พูดอะไรหืม สุดหรือยังรีบขี้รีบสุดเร็ว
สุดยังอ่ะ
โอ้ย
สุดยัง
อุ้ย น่าดู หนูจะอันนี้มา
มันจะเปียกไม่จะเปียก
แล้วหนูสิเธอจะดูแลสิ
จับดี
อุดาลา
ๆมันจะเปียก
ได้แล้ว
ปิด พวงหมดสิพอ พอแม่บอกพอ
พอแล้วหนูไม่ไหว
เดี๋ยวสิมันโค้งขาเนี่ย
ไหน
อืม
อุ้ยไม่ได้วะ อันนี้ว่า
ตรงสิ
เจอตัวแล้ว
เออเก่งตบมือ
ไม่ใช่ เดี๋ยวที่
ยุง
หนูไป อุ้ย มันไม่มี ไปไหน
ไปบินมา
อ่าแค่นี้แหละพ่อจะนอนแล้วเหลืออีก20 นาที นอนสักตื่นก่อนเพราะปวดหัว ร่างกายแย่ไปหมดแล้วตอนนี้ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ จ้า
ได้
จ้า